สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับผมร้าน A-SOUND SHOP วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับผมที่เคยสัญญาไว้ว่าจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ชุดเต็มของระบบพุทสตาร์ทวันนี้ผม test ให้ดูในรถ ดีแม็ก เก่าคันนี้เป็นปั๊มสายครับรถเก่าก็ใส่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ได้แต่รถใหม่นะครับอ่ามาดูการใช้งานตัวรีโมทตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ จะมาเสริมมาเพิ่มในตัวของพุทสตาร์ทนะครับแต่ตัวมือถือเรามีนานแล้วนะครับ ตัวมือถือเราก็สมมติว่ากดล็อกนะครับ นี่กดล็อกนะครับ แล้วก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ นี่คือสตาร์ทรถผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวรอดู นี่ครับนี่สตาร์ทรถผ่านมือถือนะครับรถติดเรียบร้อยนะครับดูนะครับ แล้วก็สั่งดับได้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะใช้งานได้ทั้งข้างนอกและข้างในครับ สมมติว่าอันนี้เป็นข้างนอกนะครับ นี้ก็คือเป็นกดล็อกนะครับ สังเกตไฟเลี้ยวนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้กดล็อก อ่า นะครับ แล้วก็กดสตาร์ทก็ผ่านตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สมมติกดปึ๊บ แช่ไว้ประมาณสักห้าวิครับ แล้วก็ปล่อยนะครับผม อ่า นี่นะครับ รถติดนะครับผม แล้วก็สั่งดับนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ใช้งานผ่านตัวหน้าจอ แอล อี ดี ก็ได้ครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวโลโก้ตัวนี้มันจะไม่มีของ Isuzu นะครับผม แต่ว่าจะมีเป็นรุ่นอื่น เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็มีเป็นพวกเนี่ยครับ เบนซ์ โตโยต้า ฮอนด้า มิตซู อะไรต่างๆ เกือบมีเกือบหมดครับ ยกเว้น Isuzu ครับ Isuzu ยังยังไม่มีเข้ามาครับ เป็นพวกมาสด้า เชฟโรเลตอะไรต่างๆ มีหมดนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วจะทำได้ครับกับรถที่มีเป็นพุทสตาร์ทมาอยู่แล้ว ก็คือย้ายมาเป็นใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมเป็นผมใส่เป็นโลโก้แลมโบไว้นะครับ นี่เวลาเปิดก็จะเป็นโลโก้แลมโบขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ กดล็อกหน้าจอ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้แทนรีโมทใช้แทนโทรศัพท์ได้เลย เมื่อก่อนเราใช้ผ่านตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็ก็ยังใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ผ่านผ่านตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ อ่า กดล็อกนะครับ สมมติว่ากดล็อก อ่าโทษทีครับตัวลืมไปว่าต้องกด อ่า ล็อกนะครับ ก็ปลดล็อก อ่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า กดล็อก นี่นะครับ แล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทผ่านตัวนี้ก็ได้เหมือนกันหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ก็คือกดแช่ไว้นะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นรูปฝาโปร่งมาเราก็กดหยุด แล้วเราเราก็ยกมือออกนะครับ แล้วก็รอ ครับนี่ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ ก็มีระบบ เดินเข้าใกล้ออกห่างเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับ ก็คือถ้าเราเดินออกห่างรถก็จะล็อกเอง เดินเข้าใกล้รถก็จะปลดล็อกเองนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมีรีวิวในต้นฉบับของรถที่ไม่ใช่ใส่พุทสตาร์ทนะครับ ก็คือเป็นรถ standard เช่นรถตู้ รถ Fortuner ที่มีพุทสตาร์ทมาจากโรงงานนะครับ เราจะย้ายตัวรีโมทนะครับ มาใส่ที่หน้าจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวอีกรีวิวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอของเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มา test ให้ดูตัวหน้าจอ LED ก่อนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สั่งดับได้เหมือนกันผ่านหน้าผ่านหน้าจอ LED นะครับ เป็นระบบ touch screen นี่ พอขึ้นมาแล้วก็หยุด ตัวนี้ก็สามารถบันทึกเอ่อเบอร์โทรเราได้นะครับ เบอร์โทรเราสมมติว่าเราทำกุญแจหายครับเผื่อคนหยิบขึ้นมาแล้วเขาก็จะ มีเบอร์โทรเราอยู่อาจจะติดต่อกลับมาว่าเขาก็ไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ มันต้องเป็นของใครของมันครับ ของแต่ละแต่ละรุ่นนะครับ ตัวนี้ อ่า มีตั้งระบบอะไรต่างๆ มีเข้าใกล้เดินออกห่างนะครับ ผมตัวนี้ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ตัวนี้ราคารีโมทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน ปลายๆนะครับ ไม่รวมกับระบบพุทสตาร์ทนะครับ ระบบพุทสตาร์ทตั้งหากนะครับ ผมหมายถึงรีโมทตัวนี้ เป็นผมว่าเป็นถือว่าสวยงามครับ จริงๆแล้วเป็นรีโมทของรถ ถ้าใครเคยคุ้นก็จะเป็นรีโมทของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ จะมีสีดำ สีเงิน แล้วก็สีแดง สีฟ้า มีทั้งหมดสี่สีนะครับ เดี๋ยวเราของทยอยเข้ามานี่เป็นตัว demo ที่ผมสั่งมา test แล้วก็ test ไประยะหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคมาก ตัวนี้นะครับ อ่า ผ่านตัว ตัวรีโมทตัวนี้ อ่า ผ่านตัวพุทสตาร์ทก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ล็อก อ่า กดสตาร์ท อันนี้กดสตาร์ทผ่านรีโมทตัวที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่ เป็นระบบพุทสตาร์ทนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ก็ยังสามารถ ก็สามารถใช้งานได้ ทั้งสามระบบก็คือรีโมท ตัว โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ตัวรีโมทตัว แอล อี ดี ตัวใหม่ของเรานะครับ อ่า ผ่านโทรศัพท์ ผ่านแอปโทรศัพท์มือถือ อ่า เดี๋ยวเราไปดูครับ ตอนนี้รถ รถล็อกอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ กดกดล็อกก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ตัวในรถก็ยังมีตัวพุทสตาร์ทให้เหมือนเดิมตัวนี้ ก็สนใจก็ทักมาสอบถามทักมาคุยกันได้ครับ เพราะว่าราคาแต่ละตัวจะแยกกัน อย่างตัวแอปมือถือเนี่ยก็คือเพิ่มอยู่ประมาณ พันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวพุตัวนี้อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท แล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็ตัวพุทสตาร์ทเราก็ติดตั้งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหมือนเดิมครับผม แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกลูกเล่นแบบไหนเพิ่มเติมเข้ามา แต่ผมบอกว่ามีมือถือมันก็ดีครับ เวลาเราลืมรีโมทหรือว่าทำรีโมทหายเนี่ย เรามีมือถือติดตัวเราอยู่ เราก็สามารถเอามือถือออกมาแล้วก็กดสตาร์ทรถเราได้ กดปลดล็อกได้อะไรได้นะครับ ไม่ใช่ว่า อันนี้ได้ได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งทั้ง ทั้งโทรทั้งรีโมทแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็ตัว แอล อี ดี ใหม่นะครับผม โอเค วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามร้านเราด้วยครับผมสนใจก็ทักมาสอบถามครับ นี่ก็สวัสดีครับ